สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ที่เคารพ อ่า ใกล้ฮอดปีใหม่เนาะพี่น้องเนาะวันที่สามสิบวันจันทร์ที่สามสิบ อ่าธันวา บ่หลายมื้อก็ปีใหม่แล้วครับ ก็มาหาปูหาปลา ไปให้ลูกให้หลาน กิน คือเก่าคือหลังแล้วครับพี่น้อง คือสิบ่ได้ขายดอก ช่วงนี้ หาไปอยู่ไปกินกัน แล้วก็กางมองไล่เอาแต่ว่ามื้อนี้มัน มันลอยแนวนี่มัน กันกางมองก็ลอยหนีจังซี่นะพี่น้องมันก็ ไล่มันก็สิบ่ถือกันล่ะ เบิ่งแล้ว เพราะว่าสังเกตเบิ่งแล้วเป็นปลาลอยบ่หลาย คันสมมุติเรากางมองไปมันก็สิ บ่หลบเข้าในป่าเลาะฝั่งก็สิลอยข้ามหนีไปเลยจังซี่นะพี่น้อง ก็เลยต้องรอรออีกจักหน่อยก่อนพี่น้อง จังสิช่วงไหนล่ะจังสิ เห็นปลาเป็นกลุ่ม ครับยังมีแหน่อยู่อยู่ทางนี้ก็มี อยู่ทางหลังกล่องผมก็มี อ่าเห็นอยู่ เอาถารอเอาจังหวะดีๆให้ปลาตุ่มปลาโฮมกันปลา แล่นเขาอยู่หม่องใดหม่องหนึ่งได้หลายหรือว่าออกมาเป็นแปลน อ่าดำคือมึกจังซี่พี่น้องจังคอยหว่าน มือจังได้บาทหนึ่งสองบาทก็พอครับหรือว่าไล่มองก็สิบาทหนึ่งก็พอลางเทื่อลางเทื่อก็สองบาท ประมาณนั้น ครับพี่น้อง ก็คือสิบ่ได้หว่านแหดอกเบิ่งทรงแล้วปลาบ่ออกเลย สิลองกางมอง อ้อมที่เคยเฮ็ด ลองเบิ่ง บ่ได้หลายก็ได้จักเล็กจักน้อยเนาะพี่น้องเนาะพอได้อยู่ได้กิน ไปดูไปเบิ่งนำกันครับ แต่ว่าปลามันอยู่ยาวเลย กางแบบธรรมดาพี่น้อง อ่ะผมไปถือกันได้ดอกพี่น้อง ปลาบ่ได้อยู่ เป็นกลุ่มใหญ่ๆ ปลาอยู่กระจายกันเลาะฟังไปเลย ปุ่มปุ่มเพื่อนพี่น้อง พี่น้อง บ่ธรรมดาคือกันเนาะ เนาะ ครับ คือเก่า มาแหบ่ได้ก็ไล่มองเอาพี่น้อง โอ้พี่น้อง ปัดบ่ค่อยคือกัน ถือจนสุด แต่ว่าบ่ถืออยู่บ่อนเดียว ถือจนสุดมอง มันสิได้ไรจักสองบาทมันสิได้ไรบาทเดียวเด้อ โอ้พี่น้องเอ้ย โอ้ ถือ บ่หมู่ใหญ่พี่น้องแต่ว่าถือสุดมองเพราะว่าปลามันกระจายเลาะฝั่งสุด อ้าว สิได้ได้อีกบ่หรือพอส่ำนี้ โอ้หลายเติบตัวนี้พี่น้องเอ้ย บ่น้อยตัวนี้ ว่าสิได้อีกจักบาทสิได้ได้บ่นี่บ่พอดอกบ่ พี่น้องยังหลายอยู่ มันได้หน่อยบ่แม่น มันถือกระจายสุด โอ้เกือบเต็มแล้วพี่น้องเอ้ย ได้ประมาณห้าโลก็เต็ม สามโล สามโลห้าโลเนี่ย อ๋อแกงก็บ่ได้เอามา โอเคใน ซ้ำสี่ห้าโลสิเมื่อ แข็งเอามา นิดนึง เมื่อวานแหวเจ้าบาทนึงก่อนเมื่อมันบ่ได้วานพี่น้อง ว่าป่ามันบ่ ออกมาเป็นกลุ่ม ป่าลอยอยู่ในฝั่งในเฟื่อย เลยในไรมองเอา ไรมองก็บ่คิดว่าสิถือปานนี้ <coughs> อ่ะ มาเบิ่งผลสรุปกันได้มองบาทหนึ่งพี่น้องบาทนี้ ถ้ามันได้อีกจักสามโลกว่านี่เต็มเลย อยู่ที่ สิบหกสิบเจ็ดกิโลพี่น้อง เนี่ยให้พี่น้องเบิ่งเนาะ นี่ครับกระติกยี่สิบสองกิโลพี่น้องเพราะน้ำแข็งนิดเดียวครับก็สิอยู่ที่ยี่สิบเอ็ด นี่ประมาณสิบเจ็ด อากาศที่อยู่สามสี่โล เต็ม ครับปลาผู้รามก็มี พี่น้อง นี่ครับพี่น้องได้ ปลาสอย เอาเห็ดมองมันถือมันเด้อพี่น้องเด้อคันเห็ดมองบ่ถือนี่คือมันความแตกต่างมันเป็นจังซี่พี่น้องเดี๋ยวผมเอาให้เบิ่ง หัวปลาสอยนี่มันสิเป็นหัวมุมๆครับ หัวมุมๆนี่ครับ มองมามาสุบหอดนี่ปั๊บนี่หอดนี่ปั๊บนี่มองมันกอเงือบ มองมันกอเหงือกกอเหงือบนี่ ถอยหลังกระดุดเดียวครับหรือเฮายกขึ้นกระดุดมันบ่คือปลากุลามครับปลากุลามมันสิเป็นลักษณะ อ่าหัวแหลมๆนี่ครับ หัวแหลมๆแบบนี้ มันสิเข้ามาหอดพี่ครับ ตามองนั่น ส่วนปลาสอยนี่เขาบ่หอดครับเขาหอดนี่ปลาขนาดตัวเดียวกันนี่ ปลาสอยสิเขาหอดว่างนี่มันก็ถอยได้ดุด ดินแน่ก็ดุดหรือบ่ดิน อันนี้แน่ก็ดุด นี่ครับ แม่นตัวใหญ่ก็ค่าครับพี่น้องคันเป็นปลาสอยบ่ค่าเด้อนี่พี่น้องมองสามเส้นครึ่งเพราะมันเป็นปลาหาเส้น นะครับตัวนี้เป็นปลากุล่ามครับพี่น้องนี่ ครับมันสิแตกต่างกันแนวนี้ต้องเฮ็ดมองให้มันถือ มันก็เฮ็ดคือผมเฮ็ดแล้วล่ะพี่น้องที่ผมเฮ็ด อ่าให้พี่น้องเขาเบิ่งกันนี่นี่หัวมุมๆครับ ฮอดนี่ครับมันบ่ฮอดอันเงือบมันบ่กอเงือบมันสิฮอดวางด้วยตานิดนึงนี่มองสามเส้นครึ่งนี่ มันสิบ่อยู่บาดนี้คันเฮาเฮ็ดหุ่มเฮ็ดถือแบบถือแนวมัน ปลามันมันดีแล้วมันสิหูมันนี่ครับนี่ หูนี่ หูนี่สิไปกอเองครับหูกอเงือบกอ หรือเกทั้งหลังกอหางกอ หรือเกทั้งดุมนี่กอครับเพราะว่าหลังมองเขามันหลาย เมื่อได้ตีนปั๊บมันดิ่นมันตื่นเท่าไร มันก็สิอยู่ครับมันก็สิพัน นี่ครับเป็นปลาบกม่งคือกันครับเป็นปลาบกม่งนี่ก็ ส่วนมากสิได้ตัวซ้ำนี่ครับ ถ้าเป็นมองสามเส้นเครื่องธรรมดาถ้าบ่เฮ็ดมันหุ่มบ่เฮ็ดแบบผมเฮ็ด เฮ็ดชื่นแบนแน่นี่มันมันสิบ่อยู่ครับปลาดุนนี่เพราะว่าสามเส้นเครื่องมันสิมันสิเข้าฮอดนี่มัน นี่ผมจังเฮ็ดลงให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่งกันเห็นว่าผมได้ได้หลายก็บ่แม่นว่า มองที่เฮ็ดทั่วๆไปแล้วได้บ่แม่นเด้อพี่น้องปลามันต่ำมันถืออยู่แต่ว่ามันถอน มันถอน แทนที่มันต่ำบางสี่สิบห้าสิบโตนี่ก็สิเหลืออยู่แค่สิบกว่าโตหรือบ่ถึงนั้นก็สิได้แต่ตัวเฉพาะ ซ้ำมองสามเส้นครึ่ง ก็สิตัวประมาณนี้ครับมันก็สิซุบเข้ามาฮอดนี่นี่ สู้ว่าฮอดเครื่องโตนี่ครับฮอดที่ทั้งเทิง ส่วนตัวใหญ่มันนี่มันสิบ่ฮอดครับ ตัวใหญ่รุ่นนี้คือบ่หอดครับนี่บ่หอดสิห่อซื่อๆครับปลาม่อนนี่ที่ได้คือมองห่อซื่อๆบ่ได้ย้อนว่าปลาสุบมอง นี่ครับสิบ่มีห้อยเจ็ดเดินเดินออกเจ็ดถอนออก ตัวที่มันพอดีสุบมองสุบหยังกะ มันสิมีเจ็ดออกครับอยู่ที่ข้อมันนี่สิมีเจ็ดออกเจ็ดหล่อนออก นี่คือปลามันสุบพอดีพองามครับ มาในส่วนปลาตัวน้อยนี่ ตามที่จริงเรารอดครับมองสามเส้นครึ่งนี่สิรอดนี่ แต่มันบ่รอดครับมันเนื้อมันหลายมันก็เขามาเข้าปากมันนี่ มาสุบปากมันนี่เอ็นเส้นใดเส้นหนึ่งตามองเฮามาสุบนี่มันก็อยู่ได้คือกันครับพี่น้องนี่คือข้อดีของการเฮ็ดมองหุ่ม ครับผมก็สิอธิบายให้ฟังซ้ำนี่ครับตอน อ่าในคลิปต่อไปผมจะอธิบายเรื่องว่าหาอยู่หากินจังไดจังสิได้ซื้อได้ขายซุมื้อซุเว็น ผมก็สิเว้าให้พี่น้องฟัง อย่างน้อยๆเครื่องมือเฮาต้องมีสองอย่างส่วงนี่ครับคันสิหาปลาสร้อยหรือว่าปลาหยังก็สร้างครับ มีแหแล้วก็มีมองต้องเป็นทั้งสองอย่างครับ ก็ ถ้า มาแล้วอากาศดีอยู่แต่ว่าปลาบ่ขึ้นมันก็บ่ บ่ได้หว่านหว่านก็บ่ได้คือหมู่คนมาสองสามคนเห็นกันอยู่หั่นถามมาบ่ได้พ่อโตอยู่ครับ เพราะว่าปลามันบ่ออกมาแปลนมันมันอยู่ในป่าคือจังผมไล่มองนี่ครับนี่ มันเป็นปลา มันสิลอยอยู่ในพุ่นครับมันก็หว่านแหบ่ได้ครับมีไม้มีขอนจังซี่ เฮาก็หว่านแหบ่ได้เฮาก็เอามองกลางอ้อมอ้อมแล้วเฮาก็ไล่ ครับนี่ล่ะผมจัง อยากให้พี่ให้น้องเฮาเฮ็ดมองไปนำครับ ไปหว่านแหก็เฮ็ดมองไปใดไปหยังนำเพื่อ ให้ เวลาปลาบ่ขึ้นก็เฮาได้มองเอาคัน ปลาส่งปลาขึ้นเฮาก็หว่านแหเอาบาทหนึ่งสองบาทก็พอครับพี่น้องหว่านแหมองปลาสร้อย ครับสำหรับคลิปนี้ก็คือสิขอยุติไว้ซ้ำนี้ก่อนพี่น้องอ่าให้พี่น้องเฮา อยู่ดีมีแห้งมีเงินมีทองใส่กัน มีความสุขกันเบิดทุกผู้ทุกคนครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ